ราคาทองคำวันนี้เริ่มปรับย่อตัวลงมาในช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ หลังจากเมื่อวันศุกร์ครับสัปดาห์ที่ผ่านมาในราคาทองคำฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้นะครับ จากตัวเลขการจ้างงานที่ออกมาลดลงกว่าที่คาดไว้นะครับ โดยตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในสัปดาห์นี้นะครับที่เราจะต้องติดตามกันเลยจะมีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อนะครับจากทางฝั่งผู้บริโภคในวันพฤหัสบดี แล้วก็ในวันศุกร์นะครับจะเป็นตัวเลขเงินเฟ้อจากทางฝั่งผู้ผลิตนะครับ ก็คาดว่าตัวเลขเงินเฟ้อนะครับจะส่งผลให้ราคาทองคำเนี่ยผันผวนได้ โดยระหว่างวันครับราคาทองคำนะครับปรับย่อตัวลงมาใกล้แนวรับสำคัญนะครับที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญ ภาพรวมนะครับยังคงอยู่ในช่วงของการพักฐานราคาในทิศทางแนวโน้มขาลงครับสำหรับราคาทองคำในประเทศนะครับก็ยังคงได้รับปัจจัยหนุนนะครับจากการอ่อนค่าของเงินบาทครับทำให้ล่าสุดในส่วนของทองคำแท่งนะครับก็อยู่ที่บาทละ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ